นี่ไงอะไรคือความดีของเรา มาตรฐานความดีคืออะไรมาตรฐานความดีของพระเจ้ามีกรอบชัดเจน คือการไม่เบียดเบียน นะและการไม่เบียดเบียนต้องมุ่งมาที่หนึ่งไม่ฆ่า ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่คือมาตรฐานความดี เห็นนะ เขาก็ย้อนถามพระเจ้านะอ้าวแล้วของท่านนะมีไหมความดีของท่านน่ะ ปลงบาปได้ไหม พระเจ้าก็บอกอ๋อความดีของเรามีนะ ของเรามีตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนะต้องเห็นสัจจะความจริงนะเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความดีของเราข้อที่สองคือสัมมาสังกัปปะ นะฝึกการทิ้งความคิดอกุศลนะอกุศลคือลายความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจาคุมวาจาให้ดีสี่อย่างนะไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ เพราะนั้นความดีก็อนิจจัง คือไม่เหมือนกัน แล้วก็แปรเปลี่ยน ไม่เที่ยง นะ มีการแตกสลายคนที่ทำความดีก็แตกสลายคนบัญญัติก็แตกสลายผู้เจ้าก็ปรินิพพานไปหมดแล้ว นะ สาวกของพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานสาบสูญไปหมดแล้วเหลือแต่คำสอน และคำสอนที่สุดอันตรธานไหมอันตรธานหมดไปจากโลก ความดีที่พระเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมา ที่สุดก็หมดสูญหายไปเพราะไม่มีคนรักษาเอาไว้ ไม่มีการสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น พระเจ้า มีการพูดการทรงไว้ซึ่งความดีด้วยความดีต้องทรงไว้นะ ความดีเนี่ยมันหายไปได้มันพังไปได้